คุณครูอภินันท์นั้นได้เปิดช่องนะครับ YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผมนักเรียนเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะครับผมตั้งแต่หนังสือ New Say Hello นะครับหนังสือ Access นะครับ New Say Hello นะครับหนังสือ Access นะครับ
มาในกันต่อหน้าที่ สามสิบเก้า นะครับ หนังสือ Upbeat สี่ ม สี่ นะครับผมเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ Summer Sales นะครับนะก็คือสินค้าลดราคาในช่วงฤดูร้อนนั่นเองนะครับ Unbeatable values for the whole family เป็นการลดราคานะครับนะ ที่มีค่าอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับทุกๆครอบครัว ดูตัวอย่างสักหนึ่งรายการก็แล้วกันนะครับนั่นคือ all under คำว่า all under คือทุกสิ่งในร้านนี้นะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบ ปอนด์ Selection of elegant silver brass ring นะครับ ก็คือเลือกซื้อแหวนนะครับนะ แหวนที่ทำด้วยเงินนะครับ ผมเป็นแหวนที่งดงามนะครับ elegant ท่านสามารถเลือกซื้อได้เลย นี่โปสเตอร์แรกเป็นต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวเป็นว่าเราไปแปลในเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับ นั่นก็คือให้ match the opposite ให้จับคู่นะครับคำที่มีความหมายตรงกันข้าม Then และแล้ว in pairs ให้นักเรียนจับคู่กันเพื่อ ask and answers เพื่อถามและตอบคำคุณศัพท์ที่มีความหมายตรงกันข้าม เช่นคำว่า plain นะครับ plain แปลว่าเรียบง่ายนะครับนะ ไม่มีลายดอกไม่มีอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับนะ ตรงกันข้ามกับคำว่า fancy fancy นี่เป็นสีสันที่สดสวยงามนะครับ มีดอกมีลายต่างๆ fancy ตรงกันข้ามกับ plain นะครับ ส่วนคำว่า long นะครับ ยาวนะครับ ก็ตรงกับกันข้ามกับคำว่า short อันนี้ง่ายเลยคำว่า dull นะครับ ก็คือมืดมืดครึมครึมทึบๆนะครับแต่ตรงกันข้ามกับคำว่า bright ซึ่งแปลว่าสดใส old fashion นะครับ คือล้าสมัยนะครับ ไม่ทันแฟชั่นตกยุคนะครับ ก็จะตรงกันข้ามกับคำว่า trendy นะครับ ซึ่งแปลว่าทันยุคทันสมัยนะครับ formal นะครับ เป็นทางการนะครับ เป็นพิธีรีตรองนะครับนะ ตรงกันข้ามกับคำว่า casual นะครับ casual casual นะครับ ซึ่งแปลว่าเป็นอิสระนะครับนะ เป็นส่วนตัว แล้วก็คำว่า tight นะครับ แปลว่าคับ แปลว่าแน่น ก็จะตรงกันข้ามกับคำว่า loose หรือ baggy นะครับ ซึ่งแปลว่าหลวมนะครับผม ดังนั้นก็นำมาเขียนเป็นบทสนทนานะครับ ในหนังสือก็เขียนมาให้ว่า A คุยกับ B A บอกว่า well what do you think of this dress โอ้เพื่อน เธอคิดว่าชุดนี้เป็นอย่างไรบ้าง B ก็เลยบอกว่า it's a bit too plain มันรู้สึกว่าจะพื้นๆไปหน่อยนะ เรียบๆไปหน่อย ไม่ค่อยมีอะไรลายอะไรต่างๆ น่าตื่นเต้นเลย Why don't you try something fancier? ทำไมเธอไม่เลือกหาชุดที่มันดูแฟนซีแฟนซีหน่อย คือว่าชุดที่มันดูอ่ามีลวดลายอะไรต่างๆ หน่อยกว่านี้หน่อยได้ไหม ประมาณนั้นนะครับ หรือนะครับ A บอกว่า Well, what do you think of this skirt? โอ้ เธอมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกระโปรงตัวนี้ B ก็จะบอกว่า I think it's a bit too long. ฉันคิดว่ามันค่อนข้างยาวไปหน่อยนะเธอ Why don't you try on something shorter? ทำไมเธอไม่เลือกหาตัวที่สั้นกว่านี้สักนิดล่ะ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์ ต่อไปมาดูข้อที่ เจ็ด กันนะครับ ผมก็บอกว่า underline the correct word นะครับ ให้ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้อง You can use your dictionaries. ถ้านักเรียนเลือกไม่ถูกก็ให้หาในคำศัพท์ในพจนานุกรมนะครับคำแปลในพจนานุกรมได้ นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง the shoes ให้เลือกระหว่าง match กับ suit กับ suit your dress ทีนี้ก่อนที่จะเลือกนะครับ นักเรียนคุณครูมีรายละเอียดให้นะครับนะว่า match หมายถึงอะไร match แปลเป็นไทยแปลว่าเข้ากันได้นะครับนะ หรือจับคู่แต่ในที่นี้แปลว่าเข้ากันได้คำว่าเข้ากันได้มันหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่า if two things นะครับ ถ้าเกิดสิ่งสองสิ่งนั้น match กันนะครับ เข้ากันได้ด้วยดี โอ้ if one thing match another หรือสิ่งหนึ่งไปเข้ากับอย่างอื่นได้นะครับ they have the same color นั่นก็คือทั้งสองสิ่งนั้นต้องมีสีเดียวกัน เช่นใส่เสื้อสีส้มนะครับ กางเกงก็ต้องสีส้มประมาณนี้เป็นต้น pattern นะครับ มีรูปแบบที่คล้ายกันนะครับ or style หรือมีสไตล์ที่คล้ายกันเหมือนกัน and therefore look attractive together แล้วก็มันดูนะครับน่าสนใจน่าดึงดูดใจนะครับนะ นั่นก็คือใช้คำว่า match ดังนั้นข้อแรกนะครับ the shoes รองเท้านี้นะครับ ก็ต้องตอบว่า match นะครับ match your dress มันเข้ากันได้ดีนะครับ กับชุดของคุณอาจจะสีเหมือนกัน หรืออะไรก็ว่าไปตามที่เขาได้ให้คำแนะนำมา ส่วนคำว่า suit นะครับ แปลว่า especially of clothes นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับ เกี่ยวกับสีต่างๆ เป็นต้นนั้น to make you look attractive ใส่กันแล้วนะครับ suit แปลว่าเข้ากันได้ดีนะครับนะก็คล้ายๆกับคำว่า match หรือว่าเหมาะสมกันนะครับนะ ใส่แล้วดูน่าดึงดูดใจนะครับนะ attractive ก็คล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้นักเรียนต้องสังเกตได้ดีนะครับ ดังนั้นคุณครูนำไปเฉลยเลยดีกว่านะครับ ก็คือข้อที่ สี่ ข้อที่ สี่ blue really go suit you นั่นก็คือนะครับนะคุณใส่ชุดสีฟ้านี่ดูแล้วมันเข้ากันได้ดีมากกับคุณ ให้ตอบ suit นะครับ suit นะครับก็คือนี่นะครับนะสีสันต่างๆ มันเข้ากันได้ดีนะครับ สีน้ำเงินเข้ากันได้ดีมากกับคุณ ให้ตอบ suit นะครับ ต่อไป try ครับ try แปลว่าลองนะครับนะทดลอง to use ก็คือการใช้ do การทำ or test หรือการทดสอบ something บางสิ่งบางอย่าง in order to see เพื่อที่จะดูว่า it is good if it is good มันดีหรือไม่ หรือมัน suitable มันเหมาะมันเข้ากันดีหรือเปล่า ก็ให้ไปทดลอง ดังนั้นก็จะตรงกับข้อ สอง นะครับ ข้อ สอง ก็ต้องตอบ try นะครับ ก็คือ can I try this dress on แปลว่าฉันจะนำชุดนี้ไปลองทดลองใส่ดูได้ไหมครับ ได้ไหมคะ ให้ตอบ try นะครับ ข้อ สอง เหลือข้อเดียวแล้วนะครับ ก็คือข้อ สาม ข้อ สาม นี่ตอบ fit นะครับ ดังนั้นคุณครูมาอธิบายเรื่องคำว่า fit ก่อนดีกว่า fit ในที่นี้นะครับ ภาษาไทยนำมาใช้ว่าแน่นนะครับ ฟิตปั๋งเลยดูตำรวจคนนั้นที่ใส่เสื้อใส่เสื้อฟิตปั๋งเลย ความจริงแล้วฟิตไม่ได้แปลว่าแน่นนะครับฟิตแปลว่าเข้ากันได้ดีนะครับ เหมาะสมนะครับ คล้ายๆกับคำว่า suit แต่แปลให้ละเอียดไปกว่านั้นก็คือ be the right shape นะครับ ก็คือ shape เดียวกันทรวดทรงเดียวกัน and size for somebody หรือ something นะครับ และก็มีขนาดพอดีกับบางคนหรือบางสิ่ง นั่นก็หมายความว่าถ้าคนผอมๆหน่อยนะครับ ก็ใส่เสื้อตัวเล็กๆหน่อย ไม่ใช่ว่าคนผอมใส่เสื้อตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับ อันนั้นถือว่าไม่ฟิตคือไม่ไม่เข้ากันมันคนละคนละ shape กันนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะมาตรงกับข้อที่ สาม นะครับ นั่นก็คือ this dress fit you perfectly ชุดนี้นะครับผมมันเหมาะมันเข้ากันได้ดีกับคุณอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ แปลว่าอย่างนั้นให้ใช้คำว่า fit นะครับ แต่ละคำนี่มันคล้ายกันมากนะครับนะนักเรียนเวลาจะแยกนี่ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับ เรามาดูคำอื่นกันอีกนะครับ เช่นคำว่า wear นะครับ ที่ยังไม่ได้อธิบายและก็คำว่า go with คำว่า wear เนี่ยซึ่งแปลว่าสวมใส่นะครับ หมายความว่า to have something on your body ก็คือมีบางสิ่งบางอย่างนะครับนะมาสวมใส่บนร่างกายของคุณ as a piece of cloth clothing นะครับ เช่นเสื้อผ้า a decoration เครื่องประดับต่างๆนะครับ อันนี้ง่ายนะครับ wear นี่คือเราสวมใส่แหวน สวมใส่เสื้อผ้าใช้คำว่า wear อันนี้ง่ายกว่าคำอื่นๆนะครับ ส่วนคำสุดท้ายก็คือคำว่า go with something นะครับ go with something แปลว่า to combine well with something combine แปลว่ารวบรวมนะครับ Well แปลว่าดี with แปลว่ากับ something แปลว่าบางสิ่งบางอย่าง รวบรวมดีสำหรับบางสิ่งบางอย่าง นั่นก็หมายความว่าเมื่อใส่เข้าด้วยกันแล้วนะครับ มันดูดีนะครับ ดูเข้ากันได้ไปดูเข้ากันด้วยดี ก็คล้ายๆกันหมดนะครับคำว่าคำว่า suit คำว่าคำว่า fit นะครับนะแล้วก็คำว่า match แต่ให้แยกละเอียดตามนี้นะครับนะ หรือใครสามารถที่มีประสบการณ์ในการท่านครูบาอาจารย์ท่านไหนที่เคยสอนหนังสือเล่มนี้มาเป็นระยะเวลานานๆนะครับนะถ้าเข้ามาดูคลิปครูพี่นันถ้าสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาแนะนำคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าหลักการจำให้จำอย่างไรให้มันง่ายกว่านี้ว่า match เนี่ยใช้อย่างไรนะครับนะ suit เนี่ยใช้อย่างไรถูก fit เนี่ยใช้อย่างไรนะครับ ที่ให้มันเห็นความแตกต่างกันนะครับนะเพราะมันแปลคล้ายๆกันหมดเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ คุณครูก็เฉลยให้แล้วนะครับนะว่าข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอบอะไร ไปต่อข้อที่ แปด ครับ นั่นก็คือ listen นะครับ การฟัง เขาบอกว่า match the exchange exchange แปลว่าบทสนทนาแลกเปลี่ยนกันนะครับนะไม่ได้แปลว่าแลกเงินตราต่างประเทศอะไรไม่เกี่ยวนะครับ then แล้วแล้วให้ listen and check ให้ฟังและทดสอบ Where might you hear them? คุณได้ยินคำเหล่านี้ที่ไหนนะครับ มาฟังคลิปเสียงก่อนเลยครับผม
Exercise eight, page thirty-nine. one.
Where's the menswear department?
It's on the third floor, sir.
two.
Could I try these sandals on, please?
Certainly. What size?
three.
Can I try it on?
Of course. The fitting rooms are over there. four.
How much is this shirt?
It's fifteen pounds, down from twenty pounds.
five.
I think you've overcharged me for these sunglasses.
Really? Could I check your receipt, please?
โอเคครับ คลิปจบไปแล้วนะครับนะ นั่นก็คือเป็นการจับคู่นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับนะเขาถามว่า Where is the menswear department นะครับอ่า menswear department คุณ <laughs> ครูอ่านเป็น new menswear นะครับ department แปลว่าแผนกสำหรับชุดเสื้อผ้าผู้ชายนั้นอยู่ที่ไหนนะครับนะ ก็มาตอบข้อ E นะครับ It's on the third floor, sir นะครับ มันอยู่ที่ชั้น สาม นะครับท่าน แปลว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เอา E มาใส่หลังเลขหนึ่งนะครับ พอมาข้อที่สองนะครับ ก็ถามว่า Could I try this sandals on, please? ฉันสามารถไปลองสวมรองเท้าแตะหรือรองเท้าหนีบเหล่านี้ได้ไหมครับ ได้ไหมคะ ก็ตอบข้อ C นะครับ Certainly. What size? ได้แน่นอนครับผมครับ ได้แน่นอนค่ะ แล้วใส่เบอร์อะไรครับ ประมาณนั้นนะครับนะ พอมาข้อที่ สาม Can I try this suit? ฉันสามารถจะลองของสิ่งนี้ได้ไหมนะครับ ก็จะตรงกับข้อ A นะครับ พนักงานก็เลยบอกว่า of course ได้เลยครับได้เลยค่ะ The fitting rooms are over there. ห้องลองนะครับอยู่ทางด้านโน้นนะครับผมประมาณนั้น ต่อไปข้อที่ สี่ ครับ How much is this shirt? เสื้อเชิ้ตนี้ราคาเท่าไหร่ ก็ให้ตอบข้อ B นะครับ It's a five อ่า it's uh, fifteen pounds down from twenty pounds. ราคา สิบห้า ปอนด์นะครับ ซึ่งลดมาจากราคาจริง ยี่สิบ ปอนด์นะครับผม และข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับนะ I think you have overcharged me for these sunglasses นะครับฉันคิดว่าคุณคิดราคาผิดหรือเปล่านะครับนะคิดเกินไปนะครับนะสำหรับราคาแว่นตานี้ประมาณนั้นนะครับอ่าก็เลยตอบข้อ D นะครับบอก really จริงหรือครับผมจริงหรือคะ Could I check your receipt, please? ไหนฉันขอดูใบอ่าฉันขอดูใบเสร็จหน่อยนะครับนะคะ ว่าฉันคิดผิดไปอย่างไรนะครับ คิดเกินไปเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับผม และแล้วก็จบหน้าที่ สามสิบเก้านะ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ